มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 68 นับเป็นเวลาแรมเดือนมาแล้ว ที่รจนาไฉนเหินห่างจากการออกงานราตรีแทบว่าจะนับตั้งแต่เธอออกมาจากกรุงเทพมาก็ว่าได้งานราตรีที่ประกอบด้วยไฟสีต่างๆเสียงดนตรีอันไพเราะทันสมัยฟลอร์เต้นรำที่คลาคล่ำด้วยสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเสียงแพรสายระคนเสียงหัวเราะเสียงสนทนากันอย่างแช่มชื่นเบิกบานใบหน้าอันแดงซ่านของทุกคนที่เพิ่มความแดงขึ้นมาตามขนาดของฟองเบียร์ลดลงจากขอบแก้วครั้งหนึ่งในชีวิตรจนาไฉนเคยคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนประกอบที่ไม่ควรขาดไปจากความเป็นอยู่ของผู้เจริญแล้วเลยทีเดียวน่าประหลาดใจที่เธอมาอยู่ได้หลายเดือนโดยไม่เกิดความเดือดร้อนเพราะเรื่องนี้ถ้าหากจะมีเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาบ้างก็เนื่องมาจากเหตุอื่นเสียละมากกว่าวันนี้หญิงสาวกลับรู้สึกแจ่มใสจนกระทั่งลงมือประณีตบรรจงเครื่องสำอางชุดเล็กเท่าที่มีติดอยู่ในกระเป๋าถือถูกใช้อย่างระมัดระวังให้งามเนียนตามธรรมชาติผ่องนวลกว่าปกตินิดหนึ่งพอให้สะดุดตาเมื่อสวมชุดที่ตัดเย็บเองเตรียมไว้แล้วรจนาไฉนก็เผลอยิ้มให้แก่เงาในกระจกตามประสาดารณีซึ่งย่อมจะพึงใจในความงามของตนเองแม้จะไม่หลงไหลเงาของตนเองจนคิดว่าสวยไม่มีที่ติหญิงสาวก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความอิ่มเอิบของเธอลดน้อยลงกว่าสมัยโน้นน่าจะเป็นเพราะการมาอยู่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะในชนบทอย่างนี้อาหารถูกส่วนและอากาศสดชื่นบริสุทธิ์ช่วยให้สุขภาพดีเป็นอันมากยิ่งมาในระยะหลังๆเรือนไทยของพ่อเลี้ยงหนุ่มให้ความเป็นอิสระอันสะดวกสบายจนกระทั่งความขุ่นหมองแทบไม่แผ่วพานเข้ามาเลยรจนาไฉนหลับสนิททุกคืนแม้ว่าก่อนหลับเธอจะต้องใช้ความคิดหนักอยู่สักหน่อย หญิงสาวหลบตาเงาในกระจกลดต่ำราวกับหวาดกลัวความจริงที่จะติดตามออกมากับสายตาคู่นั้นรจนาไฉนสวยแต่ไม่บริสุทธิ์เสียแล้วความสวยที่ไม่มีประโยชน์ต่อใครอีกหญิงสาวคิดในใจอย่างเศร้าๆคุณยังสวยอายุยังน้อยจะต้องอยู่ดูแลและต่อสู้กับโลกอีกต่อไปหลายสิบปีนักเมื่อมีโอกาสจะชนะใจคนอย่างขาวสะอาดอย่างนี้แล้วทำไมจึงไม่ไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้จะเก็บความสวยงามไว้ให้โรยราโดยไม่ให้เกิดประโยชน์แก่ใครทำไม นี่เป็นคำเตือนที่ฟังง่ายตรงไปตรงมาจากพูนทวีชายหนุ่มใหญ่ผู้ผ่านความผิดหวังในชีวิตมาอย่างสาหัสสากรรจ์แล้วเขาแสดงตนว่าปรารถนาดีต่อเธอเสมอมา คุณบาปมากนะที่ทรมานใจคนที่เขารักคุณอย่างคุณปัดแล้วยิ่งบาปใหญ่เพราะทรมานใจตัวเองด้วยมันเท่ากับคุณกำลังใช้บาปอยู่ทีเดียวแหละจริงไหมหลายครั้งที่พูนทวีชอบพูดเฉียดเฉียวหัวใจของเธอเช่นนั้นแต่รจนาไฉนก็ไม่เคยรับว่าเขาพูดถูก ถ้าเช่นนั้นความงามที่เธออุตส่าห์ประเจิดประจงตกแต่งจนเห็นผลชัดเจนตรงหน้าอย่างนี้เธอทำเพราะอะไร รจนาไฉนถามตัวเองฉันแต่งเพื่อตัวเองฉันต่างหากฉันจะออกงานสังคมของเมืองนี้เป็นครั้งแรกในฐานะหญิงม่ายแต่ฉันก็ต้องเดินเชิดหน้าได้โดยไม่ให้ใครดูถูกการแต่งตัวดีช่วยให้ผู้แต่งเกิดความมั่นใจได้เหมือนกันนี่นะแต่ จริงหรือที่เจ้าว่าเจ้าจะไปงานแต่งงานวันนี้ในฐานะของหญิงม่ายคำถามปรากฏขึ้นในแววตาคาดคั้นของเงาสวยที่อยู่ในกระจก จริงสินะฉันรับปากพ่อเลี้ยงไว้แล้วว่าฉันจะยอมให้เขามารับเขาคนที่ชื่อปัด รจนาไฉนขอนเงาของผู้หญิงคนนั้นและดูเหมือนเจ้าหล่อนก็พลอยขอนตอบ ฮึจะแปลกอะไรนะมารับฉันก็ไปด้วยก่อนไปจะบอกเสียด้วยว่าฉันไปตามคำขอร้องของพ่อเลี้ยงหรอกนะไม่ใช่เพราะเกิดสงสารคุณขึ้นมาแล้ว ตั้งใจจะให้คารมที่ติดไว้ในใจนั้นเชือดเฉือนคนรับฟังอย่างเจ็บแสบที่สุดแต่ภาพที่เกิดขึ้นในกระจกเงานั้นดูราวกับเด็กจอมแก่นกำลังแสดงท่ารวนๆเยาะๆอย่างน่าหยิกหรือน่าจับเหวี่ยงยิ่งนัก ฉันจะบอกคุณว่าฉันไปกับคุณเพื่อความสบายใจของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเท่านั้นเพื่อละครฉากสุดท้ายที่เราจะแสดงร่วมกัน ถ้าเขามาเที่ยวแนะนำใครต่อใครว่าเจ้าเป็นอะไรกับเขาล่ะเจ้าจะทำยังไงเขายิ่งกำลังจ้องหาทางกระชับความสัมพันธ์กับเจ้าอยู่ด้วยนะ ถ้าขืนมาทำอย่างนั้นคอยดูสิฉันจะผละไปควงกับคุณพูนทวีเสียเฉยๆอย่างนั้นแหละอยากหัวหมุนก็ลองดู รจนาไฉนเผลอตัวร้องออกมาดังๆ คุณเจ้าคะ เด็กรับใช้เรียกขึ้นเบาๆที่ประตูหญิงสาวสะดุ้งหน้าเจือนไม่แน่ใจว่าเด็กจะได้ยินหรือไม่ทุกอย่างที่เธอเพ้อเจ้อออกมานั้นเตรียมไว้สำหรับปัทมกุลไม่ใช่สำหรับคนอื่น แม้คุณสวยจังค่ะ เด็กสาวออกปากชมอย่างนิยมชมชื่นไม่แสดงว่ารู้เห็นอะไรทั้งนั้น คุณคะคุณผู้ชายมารออยู่ข้างนอกค่ะ ฮึคุณผู้ชายพ่อเลี้ยงนะหรือหญิงสาวทำหน้าฉงนไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พ่อเลี้ยงคุณผู้ชายของคุณนะคะ รจนาไฉนหน้าแดงช่างรู้ใครบอกว่าคุณผู้ชายของฉันช่างไปรู้มาแต่ไหนกัน เด็กหญิงรับใช้ทำหน้าเจือนเจือน ก็หนูได้ยินเขาพูดกันที่เรือนเล็กๆโน่นค่ะ อ๋อ รจนาไฉนมองเด็กอย่างคาดคั้นเขาพูดกันยังไงลองเล่าให้ฟังบ้างสิ คุณอย่าโกรธหนูนะคะ ถ้าไม่เล่าจะโกรธ เด็กหญิงหน้าตาแจ่มใสขึ้นรีบเล่าว่า เขาว่ากันว่าคุณคนสวยมาอยู่นานๆอย่างนี้น่าชื่นใจค่ะ ทำไมจะต้องชื่นใจล่ะ ก็บ้านนี้ไม่เคยมีคนสวยๆมาอยู่นี่คะเมื่อก่อนพ่อเลี้ยงอยู่ก็เงียบเงียบไม่มีใครกล้าโผล่ขึ้นมาเลยสักคนแม้แต่หัวเราะก็ต้องลงไปหัวเราะกันข้างล่างพอคุณมาอยู่พวกนั้นเขาเลยสบายใจค่ะคุณชอบเรียกมาคุยแล้วให้รางวัลบ่อยๆมีแต่แม่บุญสมสิคะที่เขาไม่ชอบคุณเด็กสาวเล่ารายละเอียดพลางค้อนประหลับประเหลือกไปทางที่อยู่ของแม่บุญสม อ้าว ฉันไม่เคยทำอะไรให้แม่บุญสมสักทีทำไมมารังเกียจฉันล่ะหญิงสาวอดถามไม่ได้ลืมเสียชั่วขณะว่าคุณผู้ชายกำลังรออยู่ข้างนอก เธอได้หว่านพืชแห่งไมตรีจิตให้ทุกๆคนในบริเวณกว้างขวางของบ้านนี้จึงไม่อยากเชื่อว่าพืชแห่งไมตรีจิตของเธอจะออกดอกออกผลเป็นความเกลียดชัง พี่สมบุญเขาว่าคุณชอบพ่อเลี้ยงมากกว่าคุณผู้ชายค่ะเขาว่าหน้าไม่อายผัวมาตามแล้วยังไม่กลับเห็นหน้าคุณคนสวยไม่ค่อยดีแม่หนูช่างพูดรีบต่อว่าคุณอย่าถือเขาเลยนะคะใครๆก็รู้ว่าเขาแอบชอบพ่อเลี้ยงมานานแล้วชอบข้างเดียวด้วยสิคะพ่อเลี้ยงไม่รู้ตัวและไม่ชอบเขาสักหน่อยยังจะมาทำหวงทำเป็นเจ้าของแต่รจนาไฉนนิ่งอั้นหูอื้อนี่เป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งละกระมังที่ชี้ให้เห็นความจำเป็นในการที่เธอจะอยู่ในบ้านนี้อีกต่อไปไม่ได้นอกเหนือจากที่พ่อเลี้ยงพูนทวีบอกไว้ คุณคะอย่าโกรธหนูนะคะอย่าโกรธพี่บุญสมด้วยอย่าต่อว่าแกนะคะถ้าแกรู้ว่าหนูมาบอกคุณแล้วก็แกคงด่าหนูตาย คุณคะหนูมัวคุยเพลินคุณผู้ชายมารออยู่ไงคะคุณจะไปกับคุณผู้ชายไม่ใช่หรือเด็กหญิงเตือนหน้าตื่นหลังจากเจรจาเป็นต่อยหอยจนพอใจแล้ว จ้ะออกไปก่อนนะแล้วฉันจะตามออกไปขอหยิบผ้าเช็ดหน้าสักผืนหนึ่งก่อนรจนาไฉนรู้สึกหัวใจเต้นแรงแม้จะบังคับอย่างไรก็ไม่สำเร็จจำต้องถ่วงเวลาด้วยการเลือกผ้าเช็ดหน้าราวกับจะหาผืนที่ถูกใจ เรื่องนางสาวบุญสมไร้ความสามารถไปโดยสิ้นเชิงเมื่อมีเรื่องปัดมารออยู่อย่างนี้และเมื่อเธอออกมาพบปัดด้วยใบหน้าเรียบสงบเสงี่ยม เขาก็ยืนขึ้นต้อนรับ มีอาการตื่นเต้นร้อนรนปรากฏอยู่ในท่าทีเล็กน้อย คุณพูนทวีแวะไปบอกให้ฉันมารับเธอที่นี่ เขาบอกเมื่อเธอเข้าไปใกล้กลิ่นเหล้าอ่อนๆระเหยออกมาจากปากรจนาไฉนมองดูในตาอันรุ่งโรยของเขาแล้วรู้สึกใจหายเล็กน้อย แต่กดไว้ภายใต้สีหน้าราบเรียบตามเคย เพราะพ่อเลี้ยงไปรบกวนหรือคะ เปล่าเลยเขาปฏิเสธฉันแวะมารับเธอด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง อันที่จริงพ่อเลี้ยงไม่น่าจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปเลยทีเดียวถึงพ่อเลี้ยงไม่สามารถจะปลีกตัวมารับดิฉันได้ดิฉันก็ไปเองได้ โธ่รจนาไฉนเขาอุทานแผ่วเบาใช้สายตาวิงวอนยังไม่ต้องกระดากอายหรือปิดบังใครทั้งนั้นเธอเองก็ย่อมรู้ดีว่าฉันภาวนาขอให้เธอเมตตา เอ๊ะเรื่องอะไรกันคะ เรื่องการไปงานวันนี้น่ะสิฉันไม่รู้จะวางหน้าอย่างไรดีถ้าเธอไปกับพ่อเลี้ยงและจะไปพบฉันที่นั่นอย่างคนที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยฉันเคยมาขอร้องที่นี่ครั้งหนึ่งเธอก็ไม่ใยดีเขาเม้มปากนิดหนึ่งด้วยความน้อยใจ แต่ในที่สุดเธอก็กลับคิดไปถึงสถานการณ์ที่ควรจะเป็นฉันไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าขอบใจมาก ไม่ใช่ดิฉันคิดได้เองหรอกนะคะพ่อเลี้ยงเป็นผู้เตือนดิฉันให้ระลึกถึงภาวะที่ดิฉันจะต้องผูกพันอยู่กับพันธะเก่าๆ พ่อเลี้ยง ค่ะคุณพูนทวีเป็นคนคนเดียวในสุโขทัยนี้ที่ปรารถนาดีต่อดิฉันเสมอมาดิฉันไม่อาจจะทำอะไรรุนแรงเด็ดขาดก่อนที่งานวันนี้จะผ่านไปด้วยดี ขอบใจเขาและขอบใจที่เชื่อใจเขา ปัดพึมพำเสียงเบาท่าทางลิงโลดหายไปหมดสิ้นเหลือแต่ความเศร้าหมองในสีหน้าและแววตาดูผิดไปจากปัดคนเดิมผู้เคยทรนงและเชื่อมั่นในตัวเองยิ่งนักค่ะควรจะขอบใจเขาถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ทำให้คุณพ้นจากภาวะอึดอัดใจชั่วเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็ตาม หมายความว่ายังไงเสียงของปัดเริ่มห้วนขึ้นมานิดหน่อย ก็หมายความว่าคุณจะได้ตัวดิฉันไปงานนี้งานเดียวนะสิคะ รจนาไฉนตอบอย่างแจ่มใสไม่เดือดร้อนกับความกระวนกระวายของใครทั้งสิ้นพ่อเลี้ยงบอกดิฉันว่าขอให้เห็นแก่คุณวรากับคุณอุรารัตน์เถิดคุณวราจะไม่มีความสุขอย่างมากถ้าหากการกระทำของเขาที่เกี่ยวกับคุณอุรารัตน์จะเป็นผลให้ดิฉันหรือคุณเดือดร้อนถ้าการที่เขายอมรับผิดชอบในเรื่องคุณอุรารัตน์แล้วไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่ดิฉันเลยการแต่งงานของเขาวันนี้ก็จะไม่สมบูรณ์ดังนั้นเพื่อเห็นแก่ครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่ลูกจะได้ประสบความสุขอย่างเต็มที่ดิฉันจึงควรไปให้เขาเห็นว่าดิฉันไม่ได้รับความกระทบกระเทือนแต่อย่างใดพ่อเลี้ยงขอให้ดิฉันไปในงานวันนี้กับคุณและดิฉันก็เชื่อค่ะเธอเชื่อเขามากกว่าจะสมัครใจไปกับฉันเช่นนั้นหรือดวงตาของปัดเหลือบมองข้างฝาอย่างร้าวรานค่ะดิฉันขอให้คุณเข้าใจว่าการไปของเราวันนี้เป็นเพียงละครฉากหนึ่งเท่านั้น รจนาไฉนยิ้มอยู่ในหน้าเราจะไปด้วยกันในฐานะบุคคลเดียวกันตามกฎหมายแต่ทว่าไม่จำเป็นจะต้องแนะนำให้รู้จักใครเลยก็ได้ ทำไมเพราะว่าเราไปเพื่อคู่บ่าวสาวเท่านั้นนี่คะเขารู้ว่าเราไปด้วยกันก็คงจะพอใจแล้วแต่เราไม่ได้พบแต่คู่บ่าวสาวเท่านั้นคนที่คุ้นเคยกับฉันย่อมอยากรู้ว่าฉันไปกับใคร แต่ดิฉันไม่ต้องการจะรู้จักใครให้กว้างขวางออกไปอีก หญิงสาวตอบอย่างเด็ดขาดคุณจะทำได้ไหมคะถ้าคุณทำได้ตามที่ดิฉันขอร้องวางเงื่อนไขไว้เราก็ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้ทำไมนะ ปัดก้าวเข้ามาใกล้มองดูดวงตาของเธออย่างวิงวอนอ่อนข้อแกมอึดอัดใจทำไมเธอจะต้องมีเงื่อนไขอย่างนั้นไว้ด้วยเธอลืมเสียแล้วหรือว่าเราเป็นสามีภรรยากันโดยนิตินัยและพฤตินัยผู้ใหญ่ได้ปลูกฝังเราด้วยความตั้งใจดีอย่างยิ่งท่านต้องการให้เราครองชีวิตร่วมกันอย่างเป็นสุขเพียงแต่ความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองที่เธอจะใช้เป็นมีดตัดความสัมพันธ์ของเราโดยง่าย รจนาไฉนหน้าแดงแต่เธอก็เถียงว่า ป่วยการพูดถึงผู้ใหญ่ค่ะคุณปัดแต่ก่อนนี้คุณเคยคำนึงถึงความตั้งใจของท่านผู้ใหญ่อยู่บ้างหรือคะ หญิงสาวหัวเราะเยาะเย้ยคุณทราบดีแล้วว่าดิฉันถูกส่งมาสับเปลี่ยนหลอกลวงให้แต่งงานกับคุณเมื่อพ้นพิธีนั้นมาแล้วพันธะต่างๆระหว่างดิฉันและท่านผู้ใหญ่ของดิฉันเป็นอันสิ้นสุดลงดิฉันคืนพันธะที่ท่านสร้างผูกมัดไว้ให้แก่คุณด้วยความเต็มใจค่ะเสร็จงานของคุณวราและคุณอุรารัตน์แล้วเราจะไม่มีอะไรต่อกันอย่างเด็ดขาด ปัดหน้าซีดขาวเธอตกลงใจแน่นอนหรือค่ะ เธอตกลงจะแต่งงานกับพ่อเลี้ยงใช่ไหม ค่ะ แต่ชายหนุ่มลังเลเท่าที่ฉันสังเกตเห็นดูเหมือนพ่อเลี้ยงสนับสนุนให้เธอคืนดีกับฉันมากกว่าจะกักตัวเธอไว้เพื่อ อ๋อพ่อเลี้ยงเป็นสุภาพบุรุษที่แท้จริงนี่คะ รจนาไฉนตอบเสียงเล็กเสียงน้อยปัดคอแข็งถึงกระนั้นก็ยังมีเวลาพิสดูร่างกลมกลึงสมส่วนตรงหน้าถ้าไม่ดูแววตาอันแสดงความถือดีอย่างยิ่งคู่นั้นแล้วทั่วทั้งตัวของผู้หญิงที่ยืนประจันท้าทายความเข้มแข็งของเขาก็งามพร้อมละมุนละไมยิ่งนักใบหน้างดงามขาวนวลงามเป็นพิเศษด้วยการตกแต่งจมูกแหลมปากอิ่มเต็มที่เขาพิสูจน์แล้วว่าอ่อนนุ่มหอมหวานไม่รู้ลืมแม้ว่าริมฝีปากคู่นี้จะกล่าววาจาห้ามหันความรู้สึกของเขาอยู่เป็นเนืองนิดไฟดำที่กึ่งกลางคางชวนสัมผัสตามเคยน่าเสียดายเวลาที่เขาทอดทิ้งให้เนิ่นนานไปโดยเปล่าประโยชน์มาสำนึกในคุณค่าของทรัพย์มีชีวิตชิ้นนี้ก็ต่อเมื่อเคราะห์ร้ายย่างเข้ามาพอดีเคราะห์ที่ทำให้เขาต้องสูญเสียเมียไปทั้งคนแม้โหมพัดเข้ามาภายหลังคืนอันชื่นฉ่ำนี้ก็ยิ่งทำให้เสียดายอาลัยอาวรณ์ยิ่งขึ้นแต่สุดปัญญาที่เขาจะวิงวอนง้อต่อไปได้ละกระมังซุ้มเสียงที่ยกย่องเชิดชูพูนทวีนั้นแสลงต่อความรู้สึกของเขาเป็นนักหนายิ่งโทมนัสน้อยใจก็ยิ่งทำให้หุนหันจนขาดสติประกายตาวาววับขึ้นมาทันทีเราก็ชายชาติเสือได้อ่อนหวานยอมจำนนมาก็มากแล้วเขายังทำใจแข็งยอมฟังเราบ้างอย่างนี้บางทีอาจจะเป็นเพราะเขาต้องการแต่งงานกับพ่อเลี้ยงจริงๆก็ได้เมื่อผู้หญิงเขาไม่ใยดีจนใครๆรู้สึกแล้ว เราจะทนหน้าด้านวิงวอนอยู่ทำไมรังแต่พ่อเลี้ยงจะเยาะเย้ยเล่นเปล่าๆเขาคร่ำครวญอยู่ในใจแต่กริยาที่แสดงออกมาให้เห็นนั้นองอาจจริงจังยิ่งนักบอกหญิงสาวว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามความประสงค์ของเธอ สั้นสุภาพไม่เสาสีให้รำคาญอีกแต่รจนาไฉนรู้สึกใจหายวูบเหมือนถูกผลักตกจากที่สูงพูดไม่ออกจนกระทั่งปัดหยิบกล่องสี่เหลี่ยมแบนๆออกมาจากกระเป๋าส่งให้หญิงสาวก็ยังมองอย่างใจลอยนึกไม่ออกว่าเคยเห็นกล่องนี้ที่ไหนคุณแม่ให้ฉันนำเครื่องเพชรมาให้เธอท่านคิดว่าบางทีเธออาจต้องการใช้ เขาบอกรับไปสิ รจนาไฉนหน้าเชิดความรู้สึกเจ็บช้ำกลับคืนมาอีกวาระหนึ่งตอบเสียงสะท้านว่า ดิฉันไม่ต้องการดิฉันไม่เคยอยากได้ไว้ใช้ตั้งแต่แรกอย่างไรเดี๋ยวนี้ก็ยินดีจะแสดงให้คุณทราบว่าความรู้สึกนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงดิฉันไม่ตายเพราะไม่ได้สมบัติของคุณและนอกนั้น เธอเผยยิ้มอย่างแสนเศร้าดิฉันคงไม่มีโอกาสจะนำไปคืนคุณแม่อีกแล้วขอขอบคุณด้วยค่ะแต่สำหรับคืนนี้เธอจะต้องสวมเขาคาดคั้นด้วยวาจาสืบเท้าเข้ามาจนชิดคว้ามือเธอขึ้นมาแนบอกวางกล่องของมั่นลงไปอย่างกระแทกกระทันเธอต้องสวมได้ยินไหม ดิฉันไม่สวมเพราะถือว่าจะได้ใช้ของพูนทวีในฐานะภรรยาของเขาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อ๋อใช่สิคะเธอต้องสวมเธอต้องสวมมันคืนนี้สวมแล้วเก็บไว้กับตัวเธอไม่ต้องคืนให้คุณแม่อีก ทำไมดิฉันไม่ต้องคืนคนที่มาเป็นภรรยาคุณเขาจะได้ใช้ไงคะเธอเยาะแต่น้ำตาคลอดิฉันไม่ต้องการของคนอื่นอ๋อภรรยาของฉันเขาจะได้จากฉันใหม่สวยกว่านี้ดีกว่านี้และด้วยความเต็มใจจากฉันยิ่งกว่านี้ส่วนเธอควรรับไว้เป็นค่าทดแทนความเสียหายไงล่ะเขาประชดรจนาไฉนน้ำตาไหลพรากทันทีแค้นใจจนบอกไม่ถูกเห็นไหมในที่สุดเขาก็ยังดูหมิ่นเธออยู่ในใจตลอดเวลาป่วยการจะร่วมเดินทางไปด้วยกันให้เกิดความอาลัยมากขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายจะเล่นละครเพื่อคนอื่นทำไมอีกในเมื่อตัวเราเองแสนจะชอกช้ำอย่างนี้ ดิฉันไม่ต้องการเลิกเลิกไม่ไปแล้วคืนนี้เลิกกันทีร้องออกมาได้เท่านั้นหญิงสาวก็สลัดมือออกจากการเกาะกลุ่มวิ่งเข้าห้องปิดประตูทันทีปัดมองตามด้วยความแค้นดีเหมือนกันไม่ไปก็ไม่ต้องไปเขาหันลงจากบ้านเงียบๆไม่ยอมเอ่ยปากวิงวอนอีกแม้แต่คำเดียวเขาจะต้องแพ้อย่างเสือ